สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขึ้นเหนือนะครับผม เป็นชุดกรรมการนะครับ อันนี้แยกชุดกรรมการเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับลงยาสีขาวนะครับผมก็เป็นหนึ่งในชุดกรรมการนะครับผม อันนี้กล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้วัดจุฬามณีนะครับด้านบนเนี่ยจะเขียนเลยว่าพิมพ์ลูกท้อขึ้นเหนือนะครับตรงนี้พ.ศ. 2562นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับของเหรียญ นี่นะครับ ลักษณะของเหรียญ เป็นผิวกระไหลทองนะครับสวยงามนะครับ ก็หลวงพ่ออิฏฐ์สร้างนะครับปี2562นะครับก็ เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามนะครับ ก็เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับแบบนี้ กระไหลทอง ก็จะเป็นสีทองทอง ลักษณะของเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญหูตันนะครับด้านบน ตรงหูเหรียญก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับก็จะมีความ เงาแล้วก็สวยงามนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะ ดวงตาค่อนข้างจะ เด่นแล้วก็โตนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงยาเนี่ยจะสีขาวก็จะทุ่มๆเลยเต็มเหรียญนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ เป็นสีทองทั้งเหรียญเลย ด้านล่างก็จะเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับก็เป็น แล้วก็ยันด้านข้าง รอบเหรียญนะครับจะเป็นยันอักขระแบบล้านนานะครับก็ จะเป็นรุ่นแรกนะครับที่เป็นอักขระเลขยันแบบพิมพ์ล้านนานะครับ เป็นอักขระแบบล้านนาเลย ก็เป็นยันเศรษฐีล้านนานะครับก็เป็นยันมงคลนะครับ ที่มาบรรจุลงในเหรียญนี้นะครับส่วนด้านล่างก็คือเป็น คาถาบูชาพระพุทธเจ้านะครับโสทายะนะครับก็เป็นพยานอันเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับแต่ว่าเขียนเป็นภาษาล้านนานะครับอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญขอบก็จะมีความเท่ากันนะครับสมมาตรกัน เนี่ยครับ สีทองทองแบบนี้ ส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ จุดที่สูงที่สุดก็จะเป็นปลายกระบองนะครับตรงนี้ ตรงปลายกระบอง นี่นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนะครับ ก็เป็นอักขระเลขยันแบบล้านนานะครับ ตรงกลางจะเป็นยันโสรสมงคลนะครับเป็น แบบอักขระแบบล้านนานะครับ อักขระยันก็จะมีความคมชัดนะครับ นูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ นูนขึ้นมาหมดเลย นูนชัดเจนแล้วก็ผิวเนี่ยก็จะเป็นผิวเงา ผิวเรียบเงาเหมือนผิวกระจกเลยนะครับ ด้านขวานี่ก็จะต่อโค้ดเหลงไว้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะต่อโค้ดกรรมการไว้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นต่อโค้ดเหรียญนะครับ แล้วก็ มี ตัวหนังสือเขียนว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ จัดสร้างที่ระลึกกฐินสามัคคี วัดชัยสถิตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ 2562 นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อักขระทุกตัวชัดเจนหมดนะครับ สีก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สีทองทองกระไหลทองทั้งเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ สีทองทองแบบนี้เลย ก็ เหรียญจริงก็จะสีทอง ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะเยอะกว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราว่าสีทองเยอะแล้วเหรียญจริงสีทองเยอะกว่านี้อีก เพราะว่า ผ่านกล้องแล้วสีอาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ ทั้งหมดเลยก็จะ มีความเท่ากันนะครับ สมมาตรกันของเหรียญก็คือเหรียญจะไม่เบี้ยวนะครับ ก็คือมีความสมมาตรกันก็เป็นความสวยงาม ของการ วางอักขระเลขยันต์ต่างๆของเหรียญรุ่นนี้ก็มีความสวยงามนะครับผม ส่วนด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมี การตัดขอบที่ ตรงกันระหว่างบล็อกด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ทำให้การตัดขอบนี้ค่อนข้างคมนะครับ ก็สวยงามนะครับผม ยันโสรสมงคลนี้ก็เป็น ยันที่ ถือว่าเป็นสุดยอดของยันอันเป็นมหามงคลสูงสุดนะครับ ป้องกันสารพัดอันตรายนะครับ อันตรายทั้งปวงเลย กันฟ้า กันไฟ กันโจร กันภูตผีปีศาจ กันคุณไสยต่างๆนะครับ ก็ถือได้ว่าเหรียญนี้ก็ ถือได้ว่าเป็น อักขระเลขยันที่ มีพุทธคุณที่เต็มเปี่ยมนะครับ ใครมีไว้บูชาก็ ป้องกันสารพัดอันตรายนะครับผม รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็การออกแบบเหรียญเนี่ยค่อนข้าง สวยงามนะครับผมชัดเจนเลยนะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นขึ้นเหนือนะครับ เป็นพิมพ์ลูกท้อนะครับ ก็ ลักษณะรูปทรงเหมือนลูกท้อนั่นเองนะครับ ก็เลยขึ้น ได้ชื่อว่าเป็นพิมพ์ลูกท้อขึ้นเหนือนะครับ ขึ้นเหนือก็หมายความว่า อักขระเลขยันต์ต่างๆ ก็ เป็นภาษาล้านนานะครับ แล้วก็ไปทำบุญที่ จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของรุ่นชื่อรุ่นนะครับ ขึ้นเหนือนะครับผม แล้วก็มวลสารนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะหลวงพ่ออิฏฐ์ท่านสร้างในท่านก็รวบรวมมวลสารมาอย่างยาวนานนะครับ ผมก็ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พิธีพุทธาภิเษกก็ 17 ตุลาคม ปี 2562 นะครับ ก็พระเถราจารย์ร่วมปลุกเสกนะถึง 20 ท่านนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ อีกพิธีหนึ่งนะครับ ก็เป็นสุดยอดของเหรียญนะครับ รุ่นนี้ที่ ผมคิดว่าใครมีไว้บูชาก็ ต้องได้สัมผัสถึง พลังพุทธคุณนะครับ ผมก็ปกป้องอันตรายต่างๆนะครับ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ไว้บูชานะครับ ก็ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ผม ในหลายๆอย่างอาจจะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันก็มีนะครับ แต่ว่าเราก็ สามารถที่จะ มีเหรียญไว้บูชาเพื่อเป็น สิ่งที่คอยปกปักรักษาของเรานะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ ผมก็สุดท้ายก็ต้องขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดซับกันด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิป ดีๆแบบนี้นะครับนำเหรียญ ดีๆแบบนี้ที่ผมสามารถ นำมาแบ่งปันได้นะครับ ผมก็จะเอามาให้ดูกันว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนเผื่อท่านใดมีความชอบนะครับ ในเหรียญที่ผมได้ทำออกมาก็อาจจะไปเช่าหาบูชากันได้นะครับ ผมแล้วก็มีวิธีการดูเหรียญให้ อย่างน้อยก็ มากกว่า 80% นะครับ ก็สามารถดูเหรียญเป็นนะครับ สามารถเอาไปเปรียบเทียบได้นะครับ ผมว่าเหรียญที่เราดูอยู่ เราสามารถเอามาเปรียบเทียบได้ว่ามันมีความใกล้เคียงกันไหมนะครับ ผมก็ทำให้เป็นประโยชน์นะครับผม สำหรับวันนี้ผม Jack Expert ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ